ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ขอให้ทุกอย่างออกมาดีกลัวจริงไม่คิดเลยว่าจะอ่อนแอขนาดนี้ถึงเกาหลีแล้วครับมาดูกันว่าผมจะไปทำอะไรกับหน้าผมบ้าง
หนาวมากทุกคนที่เกาหลี 5 องศา ถ้าอยู่ที่ไทยเราจะไม่ได้อากาศแบบนี้นะคะ
มาทำหน้าเนี่ยเราอดน้ำอดอาหารตั้งแต่เที่ยงคืนหิวข้าวมากเลยกินหน้าก่อนพบคุณหมอครับเตรียมขึ้นเขียงครับทุกคน
เราไปถ่าย CT สแกนหน้า
CT สแกนหน้า
ห้ามขยับเลยเด็ดขาดนะคะ
กลัวจริงกลัวจริง
สู้ๆนะ
กลัวกว่ารอบแรกอีก
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวหล่อแล้วโอ้
สั่นเลย
ตัวสั่นเลยอ่ะเดี๋ยวก็หล่อแล้วโอเค
ไม่คิดเลยว่าจะอ่อนแอขนาดนี้
ปื้มแก้จมูกค่ะกระดูกแบบยุบตัวมันบุ๋มลงไปนิดนึง
ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ ขอให้ทุกอย่างออกมาดี
พี่แมนแม่
หิวข้าวค่ะอยากกินไก่ทอดแบบซุปกิมจิชาไข่มุกอะไรอย่างเงี้ย
พี่แมนตอนนี้เที่ยงคืนปื้มเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดนะคะพี่แมนนอนเลยไม่ต้องเป็นห่วงปื้มนะปื้มขอกินข้าวก่อน อร่อยมากเลย